ผมเนี่ยอยากได้รองเท้าคู่นี้มากๆเลยนะ ตั้งแต่ปี 2019 แล้วก็ ชวดมาทุกๆคู่ ทุกๆสี ทุกๆแบบ และวันเนี้ยผมก็มีโอกาสได้รองเท้าคู่นี้มานะ ก็ดีใจมาก แต่ว่าได้มาแบบ resale นะฮะ ก็ ดีใจครึ่งหนึ่งพอ อีกครึ่งหนึ่งก็กุมขมับไป ก่อนที่ผมจะพูดถึงตัวรองเท้าเนี่ย ผมขออนุญาตพูดถึงเจ้าของแบรนด์นี้แล้วก็เป็นดีไซเนอร์รองเท้าคู่นี้สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ โดยผู้ที่ออกแบบรองเท้าเนี่ยมีชื่อว่าชิโตเซอาเบะนะครับ ชิโตเซอาเบะเนี่ยเป็นทั้ง Founder แล้วก็ Creative Director ของทางแบรนด์ Sacai ซึ่งเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ เคยทำงานกับกอมเดกาซองนะฮะ อันนี้คร่าวๆให้แล้วกันนะครับ โดยรองเท้าที่ชิโตเซอาเบะออกแบบนะฮะ มีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ หลายๆ คนอาจจะไม่รู้รุ่นหลังๆนะครับ แต่ว่าที่คุ้นๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 รุ่นก็คือ LD Waffle แล้วก็ Blazer นะครับ ส่วนหลายๆ คนที่ไม่คุ้นเนี่ยก็จะเป็น Air Max 90 จะเป็นสีขาว สี Volt Obsidian นะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะจ๊ะ ผมจะพูดถึงตัวรองเท้าที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีดีกว่านะฮะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 รุ่นนั่นก็คือ 1 Blazer 2 LD Waffle นะครับ Blazer เนี่ยจะทำออกมา 4 สีนั่นก็คือ 1 White Gray 2 Black Gray 3 Snow Beach 4 Legend Blue นะครับผมสามารถไปหาซื้อได้ราคาไม่แรงมาก ใครชอบรองเท้าทรงสูงๆเลยข้อมานิดนึงก็ ไปตำกันได้นะครับผม เรามาพูดถึง LD Waffle กันดีกว่านะครับ LD Waffle เนี่ยมีทั้งหมด 6 สีนับจากวันที่ผมถ่ายทำในวันที่ 13 มีนาคมในปี 2020 นะครับ โดย 6 สีเนี่ยมีตั้งแต่ Multi Green ก็จะเป็นลักษณะรองเท้าเขียวสวูดส้มนะครับ Pine Green Pine Green ถ้าจะให้นึกก็ บาร์นี่นะฮะ แล้วก็ Blue Multi นะฮะ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดงเข้มๆ สลับกันไปนะครับ Summit White จะเป็นสีขาวแล้วก็สีเทาซ้อน layer กัน 2 ชั้นนะครับ จะเป็นขาวสลับเทาไปนะฮะ แล้วก็วัสดุจะใช้เป็น nubuck นะครับ สี Black ก็จะเป็นสีดำนะครับ สีดำเทาตัดสลับกันไปนะฮะ เป็น layer layer พูดถึงสีรองเท้ากันไปเยอะแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวรองเท้ากันบ้าง แล้วก็รองเท้าที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้นะครับ ว่าแล้วก็เปิดกล่องเลย เข้าถึงตัวรองเท้าตัวนี้สักทีนะครับผมรองเท้าตัวนี้มีชื่อว่า Nike Sacai LD Waffle White Nylon นะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยออกมาอยู่ 2 สีนั่นก็คือ Black Nylon กับ White Nylon นะครับ โดยกล่องเนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้ Nike สีเงาๆนะครับ ตรงนี้ กล่องด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นโลโก้ Nike Vintage ซึ่งจะมีอยู่ 2 ข้าง ที่เป็นด้านยาวนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้ด้านหลังตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ใต้กล่อง ก็จะเป็นอย่างนี้ปกตินะครับ แล้วก็ป้ายไซส์นะครับ ป้ายไซส์จะอยู่ตรงนี้ ลักษณะกล่องจะเป็นลิ้นชัก ก็จะเปิดมาอย่างนี้ ตัวกระดาษนะครับ ตัวกระดาษจะเขียนคำว่า Nike Sacai นะครับผม ในกระดาษก็จะมีกระดาษอีกหนึ่งชั้นนะครับ กว่าจะถึงตัวรองเท้านะฮะ เปิดกันกระดาษฉีกเลยทีเดียวเชียว มาแล้ว เรามาพูดถึงตัวรองเท้ากันดีกว่านะครับ ตัวรองเท้าเนี่ยเป็น white nylon นะครับ ก็มีวัสดุที่เป็นไนลอนบานเลย สมชื่อไนลอนเขาอะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงรองเท้าคร่าวๆกันนิดนึงนะครับ รองเท้า Sacai LD Waffle เนี่ยเป็นรองเท้าที่เอารองเท้า 2 รุ่นมาบวกกันนะครับ นั่นก็คือ Nike Daybreak กับ Nike Tailwind นะครับผม ซึ่งเอา 2 อันเนี้ยมารวมกัน ก็จะได้เป็นรองเท้าคู่นี้ สังเกตได้ว่าจะมี swoosh อยู่ 2 อัน มันคือการซ้อน layer นะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวรองเท้าทีละส่วนกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจาก mudguard นะครับ ไล่ตั้งแต่หัวขึ้นไป mudguard ชั้นแรกจะเป็นหนังนะครับ วัสดุดี การตัดเย็บดีนะครับ แล้วก็ซ้อนด้วย suede นะครับ suede คือหนังกลับที่มีขนปุยๆอย่างเงี้ยครับผม วัสดุดีเป็นการเย็บ 2 ชั้นที่ดูสวยงามลงตัวนะครับ toe box ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ปิดหน้าเท้าตรงนี้ทำด้วยไนลอน รูปๆคำๆแล้วก็คือไนลอนดีๆนี่แหละครับ ซึ่งความพิเศษของ toe box เนี่ยครับ มันลากยาวมาถึงตรงนี้เลย ข้าม swoosh ซึ่งใช้วัสดุไนลอนเหมือนกันหมดเลยนะครับสองข้างนะครับ รูเชือกรองเท้าจะเป็น double layer เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นวัสดุเดียวกับ mudguard นั่นก็คือ layer หนึ่งจะเป็นหนังนะครับ แล้วก็อีก layer หนึ่งจะเป็น suede เชือกรองเท้าเป็นเชือกรองเท้า 2 เส้น เส้นหนึ่งจะเป็นเชือกเล็กอย่างนี้ แล้วก็เชือกอีกเส้นหนึ่งจะเป็นเหมือนโบผูกของขวัญนะครับ เป็นไนลอนนะครับ โบผูกของขวัญดีๆนี่เองสามารถเอาไปผูกของขวัญได้นะฮะ แล้วก็ปลายเชือกนะครับ ปลายเชือกจะเป็นสีทองแบบนี้ครับ ต่อมาพูดถึง swoosh swoosh ก็จะเป็น double layer เหมือนกัน ก็จะเป็นหนัง 1 ชั้นสีขาว แล้วก็เป็น suede ที่ถูกทับไปนะครับ ตัว suede เนี่ยจะถูกตัวหนังปกติทับ แล้วก็ลากยาวไปถึง heel tab นะครับ heel tab ตรงนี้ heel tab คือตรงนี้เป็น suede ทั้งหมดนะครับ ส่วนส้นก็จะเขียนคำว่า Nike Sacai แล้วก็เป็นวัสดุ suede ครับ ตัวฟอนต์ Nike Sacai เนี่ยจะเรืองแสงนิดนึงถ้าเราเอาไฟฉายไปส่องหรือว่าเปิดแฟลชโทรศัพท์นะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นลิ้น 2 ชั้น ก็จะใช้วัสดุไนลอนนะครับ ก็จะมีตัวหูยึดเชือก 1 ชั้น ตัวลิ้นอีก 1 ชั้นเป็น 2 ชั้นนะครับ ลิ้นรองเท้าจะเขียนคำว่า Nike Sportswear นะฮะ เป็นแบบสีเทาๆ อีก layer หนึ่งก็จะเขียนคำว่า Nike Sacai ดันทรงรองเท้านะครับ พูดถึง insole กันนิดนึง insole ก็แกะได้ไหมวะ แกะได้ไหมวะเฮ้ย ไม่แกะแล้วไอ้เหี้ยแกะไม่ได้ ก็จะมีป้ายไซส์ที่อยู่ตรงขอบรองเท้านี้นะครับ เป็นป้ายไซส์แบบใหม่มี QR นะครับ แล้วก็ตัว insole เนี่ยผมแกะไม่ได้ แต่ว่าสามารถถ่ายให้ดูได้นะ ก็ จะเขียนคำว่า Nike Sacai อยู่ตรงส้นเลยนะครับ Midsole ก็คือตรงขอบรองเท้าเนี่ยครับ midsole จะเป็น Double Layer ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะเป็น midsole 2ชั้น คือคงคอนเซปต์ Double Layer ไว้ทั้งตัวรองเท้านะครับ แต่ว่าชิโตเซอาเบะเนี่ยได้ดีไซน์มาว่า ตรงปลายส้นเนี่ยครับ จะมีเหมือนอะไรหงอนๆยื่นออกมาลักษณะคล้ายๆเกียร์นะครับผม ถ้าใครเคยดูรองเท้าญี่ปุ่นนะก็จะเหมือนเกียร์นั่นแหละ เป็นทรงแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากเลย เดี๋ยวจบที่ตัวนี้ เอาโซนะครับ เอาโซเป็นพื้น LD Waffle นะครับผมลักษณะก็เหมือน Waffle อะครับ ก็จะเป็นตุ่มๆ อยู่ตรงนี้ตรงสี่เหลี่ยมๆนี้ แล้วก็แถมเชือกสำรองมา 2 คู่นะครับ ก็จะเป็น 4 เส้น สามารถเอามาแทนริบบิ้นตรงนี้ได้ ถ้าใครไม่ชอบนะครับ หลังจากที่ Overview แล้วก็ On Feet ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสรุปเนี่ย ผมว่าเป็นรองเท้าที่สวยมากๆ ผมอะชอบหนัง suede อยู่แล้ว แต่ว่าตัว LD Waffle ที่ออกมาสีสีก่อนหน้าเนี่ย มันเป็นหนังกลับ nubuck นะครับ พอ Sacai suede มาเนี่ย โอ้โห ผมนี่แบบ ผมจี๊ดเลยอะใครไม่ชอบไม่รู้ แต่ผมโคตรชอบเลย ราคากำลังดีนะครับผมก็พันปลายๆ จนถึงหมื่นกลางๆ ใครชอบก็ตำได้ซื้อได้ตามสบายนะฮะ ผมเชียร์เลยนี่เลย นี่ผมเชียร์อย่างนี้เลย จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรองเท้า Nike Sacai LD Waffle White Nylon นะฮะผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าข้อมูลตรงไหนไม่ถูกต้องนะฮะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับส่วน Clip หน้าจะเป็นรองเท้ารุ่นอะไรนะฮะก็เดี๋ยวมาคอยติดตามแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมก็คงคอนเซปต์รีวิวโง่ๆเหมือนเดิมนะฮะก็รีวิวเท่าที่เห็น แล้วก็บอกประวัติไปคร่าวๆเล็กน้อยนะครับไปแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักเล็กน้อยนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับผมไปละสวัสดีครับผม